เอามาเลยความคืบหน้าที่นครศรีธรรมราชที่นำเสนอเมื่อแรกแต่ว่าเกี่ยวเรื่องภัยแล้งกันทั้งนี้นะครับกลุ่มประชาชนในพื้นที่ก่อสร้างโครงการวังหีบอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับยื่นหนังสือต่อสำนักงานชลประทานที่สิบห้าเพื่อเร่งรัดให้สร้างโครงการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ครับ โดยณสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สิบห้านะครับตัวแทนชาวบ้านชุมชนวังหีบเดินทางมายื่นหนังสือถึงองคมนตรีเพื่อขอให้เร่งรัดดำเนินการก่อสร้างเขื่อนวังหีบครับโดยโครงการวังหีบอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยครม.ได้อนุมัติไปเมื่อปลายปีหกหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาแล้วนะครับก็มีนายชูศักดิ์สุทธิกับผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่มาเป็นตัวแทนในการรับหนังสือกับน้องยิงออม
นั่นแหละค่ะตัวแทนชาวบ้านที่เข้ามายื่นหนังสือก็บอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งรัดการดำเนินงานในโครงการดังกล่าวเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ค่ะเพราะมองว่าโครงการก่อสร้างดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่แล้วก็จะเป็นแหล่งเก็บกักน้ำที่สำคัญเอาไว้ใช้เวลาเพาะปลูกเป็นแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคของคนในพื้นที่รวมไปถึงเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ขยายสัตว์น้ำและนะเอาไว้ใช้บริโภคในครัวเรือนค่ะและสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่แต่ว่าโดยปัจจุบันนี้ค่ะโครงการมีความล้าช้าก็เลยได้เข้ามายื่นหนังสือค่ะเพื่อจะได้มาติดตามความคืบหน้าในการดำเนินงานนั่นเอง
อืม ครับเมื่อไรเมื่อไรแต่ว่านี้จริงๆแกก็ลงไปในพื้นที่รอบหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
โดยนายชูศักดิ์เองนะครับแกก็บอกตนเองเข้าใจชาวบ้านนะอยากให้โครงการมีความคืบหน้าแต่โดยปัจจุบันเนี่ยโครงการมีความล้าช้าเนื่องจากปัญหาหลายด้านเลยนะครับจึงได้มีการพบปะพูดคุยชาวบ้านเพื่อทำความเข้าใจรับข้อเสนอแนะและก็ความคิดเห็นของคนในพื้นที่เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกันนะครับพร้อมกันนี้ก็มีการชี้แจงถึงประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับจากโครงการวังหีบอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
ค่ะ
ประโยชน์ของโครงการนะครับก็จะมีเกิดประโยชน์กับพื้นที่เกษตรกรรมก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสิบสี่ ไร่ ยี่สิบสี่ หมู่บ้านนะครับในเขตสี่ตำบลก็คือตำบลนาหลงเสนตำบลหนองหงส์ตำบลโคลนกรดและตำบลนาไม้ไผ่อำเภอทุ่งสงนะครับก็ราษฎรประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าครัวเรือนประมาณ สี่หมื่น คน และก็ ในการบริหารจัดการน้ำโดยปกติเองน้ำใน ในคลองวังหีบเองพอถึงหน้าแล้งก็จะน้ำก็จะแห้งนะครับก็ถ้าเรามีอ่างเก็บน้ำเราก็จะทยอยบริหารจัดการ ก็ปล่อยน้ำลงตามระยะเวลานะครับก็ในช่วงฤดูแล้งก็จะปล่อยน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศประมาณสองล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็มีน้ำเพื่อจัดการแบ่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ก็ประมาณล้านลูกบาศก์เมตรแล้วก็ เป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับการผลิตน้ำประปาก็ประมาณห้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับให้แก่พื้นที่จำหน่ายหกแห่งนะรวมทั้งนะครับเป็นโครงการสำคัญที่สนับสนุน เพราะเนื่องจากว่าอำเภอทุ่งสงเป็นแหล่งเป็นศูนย์รวมของโลจิสติกของภาคใต้นะครับ และก็ประโยชน์ส่วนหนึ่งก็จะช่วยบรรเทาอุทกภัยให้กับพื้นที่ตอนล่าง
นะคะถ้าเกิดว่าสร้างแล้วเซตนี้เป็นประโยชน์กับชาวบ้านมากเลยค่ะในเรื่องของการเกษตรน้ำกินน้ำใช้การเพาะพันธุ์สัตว์น้ำอะไรโอ้ก็ให้สร้างเซตไวๆนะ
ครับ